ถ้ายังมองหากระบะนะครับผมที่ผู้หญิงออกคนเดียวได้และขับง่ายๆในครอบครัวก็ต้องเป็นคันนี้อีกแล้ว มี แอล อี ดี ให้ที่ไฟหน้าเรียบร้อย เป็นเกียร์ออโต้ตามที่บอกไปนั่นเอง แต่ลืมไปเกียร์ออโต้ตัวนี้ก็จะมี Eco Mode แล้วเนาะ Eco Power มีมาให้พร้อมเลย หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กิโลเมตร มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนี่จากโรงงานเลย มีจอกลางมาให้แล้ว มีกล้องถอยมาให้แล้วเนาะพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หนึ่งข้างขุมพลังของเขาก็คือ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมเครื่องตัวใหม่แล้ว ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ที่งงเพราะว่าจะตั้ง สี่เก้าเก้า ห้าสองเก้า เนี่ยคือราคาเก็บสีเก็บยาง แต่ถ้าใครทันก็มาแล้วกัน สี่เก้าเก้า ใครทันมาก่อนเก็บงานทำให้ทุกว่าทุกอย่างยกเว้นสี ถ้ายังมองหากระบะนะครับผมที่ผู้หญิงออกคนเดียวได้และขับง่ายๆในครอบครัวก็ต้องเป็นคันนี้อีกแล้ว กับ Revo นะครับผมหน้าแบบนี้นะครับ หน้าใหญ่แบบนี้ปี สิบเก้า ขึ้นไปแน่นอนนะครับผมและตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว E Plus มี แอล อี ดี ให้ที่ไฟหน้าเรียบร้อย รถมีริ้วรอยรอบคันนะครับผมแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนเดี๋ยวเราพาชม ตัวรถสีดำกระบะสี่ประตู เกียร์ออโต้เดี๋ยวยางเป็นให้ปี สองสอง แล้วเป็นเกียร์ออโต้ตามที่บอกไปนั่นเองอ่าสีดำเกียร์ออโต้ ไมล์แท้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กิโลเมตร ตัว E Plus กระจกไฟฟ้า หูกระจกพับได้ ปรับกระจกข้างไฟฟ้า มีมาให้ครบหมดรถกระบะสี่ประตู รถเดิมเดิมไม่มีแต่งอะไรเลยทั้งสิ้น แต่กระบะสี่ประตูนะ ไม่ได้ไปทำซิ่งหรืออะไรอยู่แล้ว รถใช้ในครอบครัวอยู่แล้ว แล้วดูแม็กไลเนอร์เนี่ยโคตรแจ่ม โคตรสะอาดอึ๊บอ่ารถไม่มีการขนหนักมาก่อนอย่างแน่นอน เดิมๆ ตัวปี หนึ่งเก้า กระบะสี่ประตู แถมยังเป็นเกียร์ออโต้ ภายในตัวนี้ไม่แพ้รถเก๋งแล้วนะครับผมสำหรับห้องโดยสารกว้างขวางนั่งได้จริงนะ ด้านหลังนี้นั่งได้จริงแน่นอน ด้านหน้าคนขับทัศนวิสัยดีอะไรดี และเป็นอยู่คู่ขวัญคนไทยมาอย่างยาวนานเลยสำหรับแบรนด์นี้ มาแล้วเปิดราคากันเลยดีกว่า ปี สองพันสิบเก้า สี่ประตูตัวสูงแท้โรงงานย้ำนะครับว่าเป็นเกียร์ออโต้เอาไปแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ที่งงเพราะว่าจะตั้ง สี่เก้าเก้า แต่ว่า ห้าสองเก้า เนี่ยคือราคาเก็บสีเก็บยาง แต่ถ้าใครทันก็มาแล้วกัน สี่เก้าเก้า ใครทันมาก่อนเก็บงานทำให้ทุกว่าทุกอย่างยกเว้นสีขุมพลังของเขาก็คือ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมเครื่องตัวใหม่แล้วเริ่มปี สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า แท้ๆ เดือนตุลานะครับผมหัวน็อต อ่ามีขยับจาก fitment มาไม่มีการโกงเกิดขึ้นนะครับผมแต่ทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมปลั๊กทุกอย่างปีกปลายฝาอะไรต่างๆเดิมจากโรงงานนะครับผมส่วนกลมกลมทุกจุดนะครับผมไม่มีการชนหนักมาก่อนแน่นอนนะครับผมตัวหัวฝามีการขยับไม่เถียงแต่ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ mark mark มาทุกอย่างเห็นชัดเจนรถไม่มีการชนหนักนะครับผมรถเดิมๆจากห้างนะครับผมฝาเดิมฝาแท้หรือเปล่าเดี๋ยวตามไปชมกัน ปึ๊บ มีไข แต่ว่าตาโตโยต้าทุกอย่างยังอยู่ครบยังเห็นชัดเจนนะครับผมไขฝาแล้วบ่าในเป็นไงฮึบเดิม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 จากโรงงานนะครับผมไม่มีการชนเกิดขึ้น คานทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไม่มีการชนมาก่อนแน่นอนนะครับผมรถสวยเดิมแน่นอนตัว อาร์ เห็นชัดเจนลูกศรยังเห็นอยู่ครบหมด นะครับผม คานกลางๆเดิมจากโรงงานทุกสัดส่วนนะครับตัว L เห็นไหมปึ้งชัดเจนดีรถเดิมๆนะครับผมไม่มีการชนเกิดขึ้นปึ้งปึ้งปึ้งรถเดิมๆจากโรงงานหมดเลยตรงนั้นก็เดิมๆทุกอย่างอยู่เดิมหมดนะครับผมเครื่องดีเซล ที่ แรงจริงนะ จะบอกประหยัดก็ไม่เท่าไหร่ แรงจริง คือเป็นแบรนด์ที่แบบเครื่องนี่แม่งเหลือๆที่สุดแล้วถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งนะขับแบบตัวปิวเลยนะครับผมและได้รถสวยด้วยนี่ประตูขวาเดิมๆจุดตัดล่างคมๆนะครับผมทุกอย่างคมหมดมาทุกอย่างอยู่ครบจากโรงงานนะครับผมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น รถสวยรถเดิมจากโรงงานนะครับผม mark ยังเห็นชัดเจนเห็นชัดสุดๆนะครับไม่มีการชนเกิดขึ้นแน่นอนจุดตัดด้านล่างคมๆแก้มอ่านี่ไม่มีการเอ้ย อ่าขยับจัด fitment อย่างนี้ไม่เถียงกันนะครับผมแต่รถไม่มีชนข้างหน้าตามที่บอกไปเรื่องปกตินะถ้ารถแบบว่าเคยมีประกันชั้นหนึ่งอ่ะแล้วถ้าลูกค้าแบบว่าสั่งเคลมสีทั้งคันอ่ะ อู่ประกันเขาจะแกะแก้มทำอยู่แล้วแกะแก้มแกะฝาลงมาแล้วทำนะครับผมเป็นมาตรฐานของอู่ประกันชั้นหนึ่ง นะครับผมแต่โครงสร้างที่เห็นคือเดิมหมดจดทุกระเบียบนิ้วแน่นอนครับ ตู้ขวาหลังเช่นเดียวกันเดิมๆจากโรงงานไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับผมรถสวยๆใสๆเลยปึ๊บปึ๊บไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นปึ๊บ ขวาหลังประตูห้องโดยสารของเราเช่นเดียวกันนะ ทุกอย่างต้องเดิมนะครับผมถูกยนต์ทำอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับผม ใครทันก่อนเก็บสีมาได้เลยนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่เก็บสี ไม่เปลี่ยนยางให้เดี๋ยวถ้าราคาหลังเก็บงานก็เอาแค่ห้าสองเก้าที่บอกไปเก็บสีเก็บเปลี่ยนยางให้สี่เส้นนะครับผมนอกนั้นพวกของเหลวต่างๆเนี่ยผมดูแลให้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นราคาไหนนะครับผมเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ที่โตโยต้าเลยก่อนออกนะครับและคันนี้เนี่ยมันเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะ ถ้าใครสนใจแบบว่า จะให้เราดูแลเนี่ยประกันเครื่องเกียร์กล่องเนี่ย หนึ่งปีเต็มๆเนี่ย เดี๋ยวผมดูแลให้ผมจัดเต็มให้แต่โตโยต้านี้ชื่อนี้หายห่วงอยู่แล้วดูแลได้ทั่วไทยครับไปเลยบาลังนะครับชัดเจนมากทุกอย่างจุดตัดทุกอย่างชัดเจนอยู่ครบหมดนะครับผมส่วนเรื่องกลมกลมทุกจุดนะครับผมทุกอย่างสวยใส ไม่มีการชนแน่นอนด้านหลังสวยกิ๊บนะครับผม รถเดิมๆจากห้าง รถที่ไม่เคยมีชนนี่ตัว L เห็นชัดๆเลยนะครับผมมาร์คเห็นชัดเจนบาททุกอย่างสวยๆใสๆรถแบบนี้นะครับผมในราคาพิเศษสุดๆด้วยมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนี่จากโรงงานเลยผ่อนสบายๆนะรถสวยๆแบบนี้นะครับผมเดือนละ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมใครชอบก็ น่าสนใจนะครับคันเดียวเนี่ยขับได้ทั้งครอบครัวแน่นอนนะครับผมขึ้นมาสตาร์ทเนี่ยผู้หญิงผู้ชายขับได้หมดนะครับผมเพราะว่า กระบะสมัยนี้เนี่ยถ้าถอดสองข้างเนี่ยชัดเลยถ้าเกิดบอกว่ามีชนนะอาจจะต้องถอดข้างเดียวแล้วก็ทำสีทำเสริมไปหรือเปลี่ยนมาแต่ถ้าหนักสองข้างแบบนี้ประกันชั้นหนึ่งแน่นอนแกะชิ้นเดิมนี่แหละ แล้วก็เก็บงานตามแบบ อู่ประกันเลยอ่ะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแบบว่ารถมีริ้วรอยรอบคันลูกค้าส่งเคลมใหญ่อย่างเงี้ย จะเป็นแบบนี้เลยลักษณะงานแต่ว่ามาทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับผมโครงสร้างด้านใน ไม่มีการชนอะไรมาก่อนอย่างแน่นอนและเดิมสนิทจริงๆตัวชั้นหลังเช่นเดียวกันทุกอย่างเห็นชัดเจนหมดนะครับผมรถสวยๆไม่มีการโดนชนปื๊ดจุดตัดคมๆจุดตัดทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานสุดท้ายท้ายสุด เห็นทั้งรอบคันมาแล้วนะ บอกกันเลยย้ำอีกครั้งว่าเป็น Revo Pre-Runner นะครับผมสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัว E Plus นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใครเห็นก่อนเก็บสีนะเอาไปแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผมของเหลวดูแลให้เช่นเดียวกันถ้าหลังเก็บสีก็ห้าสองเก้านะจัดไป ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาททุกอย่างต้องออกมาเหมือนอยู่ในป้ายแดงเลยนะเดี๋ยวสปาใหญ่ให้อะไรให้เก็บสีเปลี่ยนยางพร้อมดูแลรถให้หนึ่งปีเต็มๆที่ศูนย์โตโยต้าทั่วไทยออปชั่นมันไม่มีอะไรเยอะอยู่แล้วเนาะสำหรับกระบะสี่ประตูแบบนี้นะของที่บอกไปก็คือมีจอกลางมาให้แล้วมีกล้องถอยมาให้แล้วเนาะพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หนึ่งข้างไม่มี cruise control ถ้าเป็น Revo เนี่ย cruise control จะอยู่ในเครื่อง สองพันแปด แต่ลืมไปเกียร์ออโต้ตัวนี้ก็จะมี Eco Mode แล้วเนาะ Eco Power มีมาให้พร้อมเลยไปลองขับกันดีกว่าไปว่ารถปี สองพันสิบเก้า เนี่ย รถหกปีไมล์แสนหกเกียร์ออโต้ในราคาห้าต้นๆเนี่ยราคาที่ถูกที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเลยไปลองขับกันเลยดีกว่าไปจุดบ่งชี้ดูง่ายๆเลยนะว่า change เป็นตัวที่สองแล้วหรือยังเพราะว่านี่เป็นหน้าใหญ่เหมือนกันใช่ป่ะดูวิทยุได้เลย ถ้าวิทยุอย่างเนี้ยเป็นตัว E ของปีหนึ่งเก้าสองสองศูนย์เนี่ย แท้ๆเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น วิทยุกลมๆอันเดียวอย่างเงี้ยเป็นตัว entry ถ้าเป็นกลมๆสองปุ่มอย่างเงี้ย เป็น mid แต่ไม่ใช่ E ธรรมดาเป็น E plus ด้วยนะครับผมปี สองพันสิบเก้า E plus สี่ประตู Pre-Runner เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับผมในราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแต่ไม่ขายสภาพนี้นะ หลังวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวส่งเก็บสีเลย ส่งเคลียร์สีรอบคันมาตรฐานเราเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้รถเข้าก็เดี๋ยวเคลียร์เก็บงานก็ระหว่างรอก็ถ่ายวิดีโอก่อนเลยสี่ประตูเกียร์ออโต้รีโว่มาตรฐานชายไทยโคตรๆนี่คือออเดอร์ส่งออกเลยซ้ำไปอย่าช้าแล้วกันเพราะตัวอย่างนี้ก็คือคนหาคนหาอยู่แล้วนะจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าตะวันออกกลางก็แล้วแต่เป็นตัวสูงแท้โรงงานเนาะสี่ประตูใครขึ้นมาขับก็ได้ผู้หญิงซื้อคนเดียวได้ด้วยผ่อนก็ประมาณ หมื่นกว่าบาท นะก็เรียกว่า สมราคากับกระบะณวันนี้อย่างว่านะถ้าเกิดพลิกโฉมไปไปอีกโฉมที่พูดอะที่เรื่องวิทยุเมื่อกี้ ถ้าพลิกโฉมไปอะมันไม่มีเลขห้าละเป็น option เดียวกันอย่างเงี้ยเป็นตัว mid อย่างเงี้ยต้องมีหกกลางอันนี้คือหน้าเหมือนกัน นะประหยัดไปอีกแสนหนึ่ง นะครับผมหน้าใหญ่เหมือนกันได้รถเดิมนะครับผมได้รถสี่ประตูเกียร์ออโต้ปีสองพันสิบเก้ารถแค่หกปีเองออกห้างตรงนี้ต้องมี เหยียดเหยียดเก้าแสนนะลดลงไปครึ่งราคานะลดเป็นร่วมห้าแสนบาท นะครับผมน่าสนใจมากๆยางเปลี่ยนเลยแล้วกันโดยนั่นเยอะเลยเปลี่ยนไปสี่เส้นก่อนออกรวมถึงของเหลวเนาะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายจัดให้ก่อนออกพูดเลขไมล์เลยบ้ายบอก หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันกิโลเมตรนะครับผมเป็นเลขไมล์ที่เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะหกปีถือว่าสมมาตรนะถ้าถ้าปกติเลยคือ สามหมื่น โลอันนี้คือน้อยกว่ามาตรฐานนิดหน่อยดูแล รู้กันอยู่แล้วนะง่ายโคตรโคตรเออมันมีสิ่งหนึ่งไว้ลืมพูดที่มันไม่เหมือนเว้ยกับตัวสองพันยี่สิบแท้ๆไฟท้าย ไฟท้ายตัวสองพันแท้ๆจะเป็นเหมือนเลขสามอ่ะข้างนึงเป็นตัว E ข้างซ้ายเป็นตัว E ข้างขวาเป็นเลขสาม เอออันนั้นน่ะคือไฟท้ายปีสองสิบแท้ๆอันนี้คือไฟท้ายแบบเรียบๆธรรมดาก็คือยังไม่ตรงนี้แหละที่จะทำให้ดูแตกต่างกันชัดเจนนะครับผมนอกนั้นก็ ไม่มีแล้ว <laughs> รวมถึงช่วงลงช่วงล่างอะไรก็ยังไม่มีอะไรที่มันแตกต่างไปดูว่ารถวันแรกวันแรกจริงๆนะเพราะว่า เพิ่งจัดการปิดไฟให้ลูกค้าไปเมื่อวานเองวันแรกที่เข้ามาว่าดูแลรักษามาเป็นยังไง แต่ตอนนี้ น้ำตาไหล คน นะ เรื่องของเศรษฐกิจมันไม่ค่อยนิ่งนะ คนเขาแบบว่า รถคันที่สองคันที่สามในบ้านก็ จำเป็นว่าต้องปล่อยออกมาก่อนนะนะช่วงนี้นะมันไม่จำเป็นต้องถือเอาไว้ บอกแล้วนี่คือตลาดผู้ซื้อชัดๆตอนนี้ คนซื้อ คนซื้อได้เปรียบ ชัดๆเลยชั่วโมงเนี้ย อืมใครไม่เคยมีหรอกราคาเนี้ยเพราะรีโว่ตัวนี้สี่ประตูเกียร์ออโต้แบบนี้ต่อให้เป็นหน้านี้ด้วยนะ มันต้องมีหกปลายอยู่แล้วไม่ต้องไกลอะปีสองปีมันต้องหกปลายปลายอยู่แล้วนี่มันแบบว่า กระแทกกระทันลงมาเยอะเหลือเกินนะครับผมอ้าว จัดไปวันนี้เราอยู่กับ Revo สี่ประตูนะเกียร์ออโต้เป็นตัว E plus หน้าใหญ่หน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะครับผมในราคาปีสองพันสิบเก้าก่อนนะลืมบอกไปในราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนสบายๆก็เดือนละหมื่นกว่าบาทถ้าชอบก็เบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด นะครับกับทุกช่องทางเลยที่ซุปเปอร์พีรถมือสองนะครับจัดการทุกปุ่มเป็นกำลังใจทีมงานพวกเราด้วยละกันนะรวมถึงหน้าจอเหมือนเดิมเลย add มาได้นะครับผมขอรูป location หรืออะไรก็แล้วแต่อยากจะขอดูเล่มอะไรเราไม่มีโกหกไม่ปิดบังแล้วเพราะทุกอย่างอยู่กับเราหมดเลยนะครับผมก็จัดการ add มาได้เลยที่หน้าจอแล้วยังไงอย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวมาเขาถ่ายให้ดูรอบคันณวันนี้นะเราเพิ่งเข้าถ้าพี่ช้าก็ รับรองว่าคันนี้ไม่นาน